ยืนฉี่กลาง ข้างกำแพงได้
ภาวะสังคมปัจจุบันส่งผลให้คนไทยมีความเครียดมากขึ้นค่ะ ในปี 2552 ศูนย์จิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายงานว่าพบผู้ป่วยทางด้านจิตเวชนะคะ 1,440,393 คน ซึ่งทุกปีจะมีปริมาณผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นกว่าหมื่นคนค่ะ แสดงให้เห็นว่าคนไทยไม่สามารถขจัดปัญหาความเครียดได้ด้วยตนเอง ศูนย์จิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงเสนอทางออกและแนวทางการแก้ไขปัญหา ผ่านหนังสือในชื่อเรื่อง A New Beginning เพราะชีวิตเปลี่ยนแปลงบ่อย โดยเสนอให้คนไทยเตรียมความพร้อมและรู้วิธีการรับมือกับปัญหาก่อนค่ะ
ว่าในฐานะนักจิตวิทยาคณะจิตวิทยาเนี่ยจะให้อะไรกับประชาชนได้บ้าง เราก็คิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือทำไมเราไม่ทำให้คนเนี่ยรู้จักตัวเองนะคะรู้จักพฤติกรรมแล้วก็เข้าใจคนอื่นนะคะเราคิดว่าทุกคนเนี่ยถ้ารู้จักตัวเองเนี่ยน่าจะเป็น คีย์ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนมีความสุขหนังสือของเราเนี่ยแบ่งเป็น3ตอนนะคะตอนแรกจะเป็นการรับมือตั้งแต่รับมือกับข่าวสารที่ผ่านมาในแต่ละวันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข่าวสารที่เราได้เนี่ย บางทีมันคลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นต้องฟังอย่างใช้ปัญญานั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเน้นต้องคิดวิเคราะห์วิจารณ์รับมือกับข่าวร้ายรับมือกับความผิดหวังนะคะความรักอะไรทั้งหลายแหละนั่นคือส่วนแรกของเราพอตอนที่2เราก็พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราเน้นเรื่องการเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเป็นการเปลี่ยนตัวเองมองโลกในแง่ดีทำยังไงพอตอนที่3ก็เป็นเรื่องของการเริ่มต้นคือเหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่โอเคนะเรารู้แล้วว่ารับมือยังไงนะคะจะเปลี่ยนได้ยังไงบ้างเอาละมาเริ่มกันเราก็เริ่มต้นด้วยการที่ว่า ตั้งแต่เรื่องของถ้าจะคิดให้มันถูกต้องควรจะคิดยังไง
วิธีการที่ทีมจิตแพทย์แนะนำผ่านหนังสือ มีทั้งการรับมือกับข่าวร้ายด้วยการควบคุมสติ รู้จักการประเมินปัญหา การยอมรับความเป็นจริง และวิธีการแก้ไขด้วยการเล่า ไม่ใช่การดื่มเหล้าแก้กุ้มค่ะ รวมทั้งมุมมองเรื่องการเปลี่ยนแปลง และเรื่องราวพลังบวกเช่น สารพัดวิธีมองโลกในมุมบวก วิธีสร้างความมั่นใจในตนเอง วิธีกล้าที่จะต้องฝึก ข้อคิดสุดท้ายสู่การปฏิบัติคือ การเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายยิ้มสู้สู่ทุกสถานการณ์ และการปิดท้ายชีวิตด้วยมิติใหม่ในการดำรงชีวิต
คณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหวังว่าอยากจะให้เป็นคู่มือในชีวิตของท่าน พาท่านผ่านเรื่องดีและเรื่องร้ายนะคะ แล้วก็ให้ข้อคิดต่างๆ ในการปรับตัวเข้ากับสิ่งต่างๆ ที่ทั้งดีและร้ายอย่างที่บอกนะคะในชีวิตของเราค่ะ
ผลงานวิจัยทางการแพทย์สู่หนังสือ A New Beginning เพราะชีวิตเปลี่ยนแปลงบ่อยเล่มนี้ จึงมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังจมอยู่ในความทุกข์ เพื่อเป็นเครื่องมือให้เราสามารถเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น และรู้หนทางที่ชีวิตจะเดินต่อไปอย่างมีความสุข พรทิพย์ม่วงใหญ่ Voice TV รายงาน